สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ร้านไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี โชคเก้าชั้นทุกๆท่านค่ะ ร้านเราอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ จำหน่ายโชคเก้าชั้นนะคะ เป็นสวนสวนปิดค่ะ ก็สนใจอยากเข้ามาชมก็โทรมาสอบถามก่อนนะคะ ศูนย์หกห้า ศูนย์หนึ่งสี่ สี่ห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ห้าเก้า ศูนย์สี่หนึ่งสาม ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์หาง่ายนะคะ อยู่ในตัวเมืองสุรินทร์เลยค่ะ โชคเก้าชั้นสวยๆนะคะ พร้อมจำหน่ายมีต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ต้นเล็กๆแบ่งปันด้วยนะคะ วันนี้จะลงคลิปต้นเล็กให้ชมนะคะ สิบต้นนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะลง สิบต้นให้ชมเหมือนกันนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ ราคาเบาๆ ก็จะมีลูกไม้แดงนะคะ มีลูกไม้แดงแล้วก็ไม้อื่นๆที่ราคาย่อมเยานะคะ ลูกไม้แดงก็จะแบบราคาก็จะแรงมานิดนึงนะคะ แรงมานิดนึง แต่สำหรับไม้อื่นก็อันนี้ อันนี้ลิปสติก ลิปสติก สวยเนาะ อันนี้ทับทิมสยามคือมันโทรมค่ะ ผ่านหน้าฝนมาไม้โทรมแบบสุดๆ แต่อันนี้ดีขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหน้าหนาวนี้ก็ค่อยดูแลกันไป พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบ มันต้นมันโทรมมากๆเลยค่ะ อันนี้ขนาดต้นนี้ก็ยังโทรมเลยนะคะ ก็มันก็ มันก็ลุยสำหรับหน้าฝนเนาะ เหมือนคนเราที่ผ่านสมรภูมิมา <laughs> ผ่านความ ความแบบ เอ่อ เหตุการณ์ระทึกมานะคะ โอ้ แช่น้ำแบบนี้ก็เน่าหมด เพราะไม่ทันทำไม่ทันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนทำ เอ่อ รับราชการเนาะ ทำมีเวลาว่างแค่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะคะ ดูแลตามอัตภาพพอที่จะทำได้ ก็ไม้ก็จะมีแบบโทรมบ้างดีบ้างนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะพื้นฐานของไม้สวนเราอ่ะไม้สวย เพราะว่าตอนซื้อเข้ามาตอนแรกๆอ่ะซื้อไม้ไม้แพงมานะคะ ซื้อไม้แพงๆมาทั้งนั้นเลย ทีนี้เราก็เอามาทำ เอามาทำ เอามาต่อยอด แต่ว่าก็ไม่มีเวลาได้ดูแลนะคะ ไม้ก็จะทิ้งแบบโทรมบ้างนิดๆหน่อยๆ ไป ไปชมกันนะคะว่า เอ่อ วันนี้ปล่อยต้นไหนบ้างนะคะ ดูค่ะ สวยนะคะ ต้นใหญ่ๆ แมลงตั๊กแตนแทะกินหมด ต้นใหญ่ๆก็มันมีแต่ว่าราคามันก็ ราคามันก็ต้องแรงไปตาม ตามหน้าไม้ด้วยนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ชมกันค่ะ แบ่งสิบต้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีไม้แดงด้วยนะคะ แล้วก็ไม้ธรรมดาที่ราคาจับต้องได้นะคะ เผื่อบางท่านที่เป็นมือใหม่ก็ยังยังไม่กล้าเล่นที่แบบเอ่อ ราคาที่มันมันสูงนะคะ ไม่กล้าเน้นพาราที่สูง มาดูต้นแรกกันนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้แดงค่ะ แดงแบบแดงแดงแจ๊ดแดงแจ๋เลยนะคะต้นนี้ค่ะ กระถางมันเป็นไม้ที่ ไม้ที่อายุเยอะแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้ ถ้าแบบว่าเปลี่ยนเป็นแปดนิ้วมันก็คงจะสวยสะบึ้ม แต่นี่คือมันอั้นกระถางอั้นอะไรแล้วไม้ก็ ผ่าน ผ่านหน้าฝนมานิดนึง แต่ยังไงซะความสวยของเขาอ่ะก็ยัง ยัง มันต้องออร่าอยู่แล้วล่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าได้กระถางใหม่ได้ที่ใหม่ได้ได้พ่อใหม่แม่ใหม่ดูแลนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้แดงนะคะ แดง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 เลยนะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะ หกนิ้วค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง หกนิ้ว สองพันสองร้อย บาทค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ มาดูต้นที่สองกันค่ะ ต้นที่สองก็ เป็นไม้ ชมพูม่วงค่ะ ชมพูม่วงด่างสเตีย ด่างประมาณนี้นะคะ ชมพูม่วงด่างสเตีย ด่างทะลุหลังใบอ่ะลูกทับทิมสยามค่ะต้นนี้นะคะ เป็นลูกทับทิมสยามด่างทะลุหลังใบแบบนี้ประมาณนี้นะคะ หกนิ้วค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทกระถางที่สองนะคะ หนึ่งสองห้าศูนย์ กระถางที่สองค่ะ ต่อไปค่ะ กระถางที่สามค่ะ ถางที่สามนะคะ ก็เป็นลูกไม้แดงอีกเช่นกันค่ะ เอ่อ มัน <laughs> อะไรนะ ใบยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ไปเปลี่ยนกระถางใส่ออสโมโคสแล้วก็ฟูมฟักใหม่ก็แล้วกันนะคะ แต่เชื้อดี เชื้อดีแน่นอน พ่อเดียวแม่เดียวกับต้นแรกนะคะ พ่อเดียวแม่เดียวกับต้นต้น สองพันสองร้อย บาทนี้นะคะ ต้นนี้พี่น้องกันค่ะ น้องน้องอาจจะได้ความแดงแป๊ดไม่เท่าพี่นะคะ แต่ก็คือยังมันสวยอยู่แล้วล่ะค่ะ โตขึ้นเพราะว่าพ่อแม่ดีค่ะ ต้นที่สามนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท หกนิ้วนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หกนิ้วค่ะ มาดูต้นที่สี่กันค่ะ ต้นที่สี่ทรงน่ารัก ดูสิ compact form สุดๆนะคะ ต้นที่สี่ค่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนค่ะ โอเค ต้นที่สี่ค่ะ compact form แบบสุดๆเลยนะคะสำหรับต้นนี้ เป็นไม้ชมพูม่วงค่ะ หายากเด้อ ดู แบบเนี้ย หายากนะคะ ฟอร์มประมาณนี้ <laughs> แบบนี้ โตช้า แล้วก็ ก็ประมาณนี้โตช้ามาก คนอื่นเขาโตขนาดนี้แล้วนี่อายุอานามพอกันเท่ากัน นี่ดูคนอื่นเขาโตเขาสูงชะลูด แต่ตัวเองอยู่แบบเตี้ยๆแคระๆ compact form น่ารักนะคะต้นนี้เก้าร้อยบาทค่ะเก้าร้อยบาทนะคะใครชอบไม้แบบนี้เป็นไม้สะสม rare item นะคะต้นนี้เป็นไม้สะสมนะคะเก้าร้อยบาทกระถางที่สี่ค่ะต่อค่ะกระถางที่ห้านะคะ กระถางที่ห้า ประมาณนี้นะคะเป็นไม้ชมพูด่างสเตีย นิดๆประมาณนี้นะคะ ชมพูสเตียสเตียต้นที่ห้าค่ะไม่แรงค่ะสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวน้องก็จะได้ความเป็นชมพูมากกว่านี้อยู่นะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ต่อไปค่ะต้นที่หกค่ะ มีให้สิบ สิบกระถางสำหรับคลิปนี้นะคะต้นที่หกค่ะ ชมพูม่วงนะคะ หน้าหนาวก็ได้ชมพูกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ ต้นที่หก มีเฟิร์นแถมเฟิร์นให้ด้วยหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ หกร้อยเก้าสิบบาทหกนิ้วนะคะหกนิ้วหกร้อยเก้าสิบบาทต้นที่หกค่ะ หกร้อยเก้าสิบบาทต้นที่หกนะคะต่อค่ะต้นที่เจ็ดค่ะ ต้นที่เจ็ด อยู่ใสล่ะเอ้ยสวยเนาะ ต้นที่ต้นที่เจ็ดน่ะมันจะเป็นไม้แบบ ไม้ใบ ใบกลมนะคะใบกลมเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นใบที่เหมือนใบโพ เป็นไม้ใบกลมใบเหมือนใบโพ เดี๋ยวนี้เขาใบกลมมานะคะเขาเน้นใบกลมเล่นใบกลมกัน แล้วก็กระดูกใบแบบสวยชัดเจนมากเห็นไหมคะ กระดูกใบแบบโอเค ชัดเจนมากต้นที่เจ็ด หนึ่งพันบาทค่ะอันนี้แปดนิ้วแล้วนะคะ หนึ่งพันบาท กระถางแปดนิ้วแล้วคุ้มคุ้มคุ้มแน่นอนค่ะดูก้านของเขาเป็นก้านม่วงค่ะก้านม่วงแล้วก็กระดูกม่วง นี่ค่ะ กระดูกสวยมากเลยนะคะกระดูกดำม่วงสวยมากๆนะต้นนี้นะหนึ่งพันบาทต้นที่เจ็ดค่ะหนึ่งพันบาทต้นที่เจ็ดนะคะ ต่อค่ะต้นที่แปดค่ะ ต้นนี้อายุเยอะแล้วอะดูราก คือต้องการเปลี่ยนกระถางต้องการหาพ่อใหม่แม่ใหม่แบบสุดๆเลยเบื่อพ่อเก่าแม่เก่าทางนี้มากๆและไม่ดูแลไม่ใส่ใจ จัดไปนะคะท่านใดที่รักน้องนะคะถูกชะตาน้อง ก็จัดไปลูกไม้แดงค่ะต้นนี้ลูกไม้แดง เห็นไหมคะความเป็นสีความเป็นแดงของเขา ด่างทะลุหลังใบเป็นทับทิมสยามนะผสมกับ กับเอ่อ แม่แดงนะคะทับทิมสยามฝุ่นทับทิมค่ะแล้วก็แม่แดงต้นที่ ต้นที่แปดค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะต้นที่แปด ไม้ไม่เล็กนะคะเปลี่ยนเป็นสิบนิ้วได้เลยค่ะไม้ไม่เล็กค่ะเปลี่ยนเป็นสิบนิ้วลูกไม้แดงนะคะต้นนี้ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท คุ้มคุ้มจริงๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งใบเทาสองใบแดงโดยที่ได้ไม้แบบอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ดูสีของเขา สุดยอดเลยนะคะ ต่อไปต้นที่เก้าค่ะ ต้นที่เก้า ต้นที่เก้าย่อมเยานะคะ ต้นที่เก้าย่อมเยา เป็นไม้ดำนะคะ เป็นไม้ดำมีสีมีสีสันบ้างนะคะ รอก็ลุ้นเอาว่าโตขึ้นน้องจะได้สีขนาดไหนนะคะ เป็นไม้ดำค่ะต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เห็นไหมคะ เขาเป็นลูกของทับทิมสยามแหละ แต่ว่าความด่างอะไรมันได้ไม่ได้ไม่ไม่หมดนะคะ ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะ ได้รากเยอะก็แล้วกัน <laughs> ได้รากไปเยอะ ต้นที่เก้าค่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ต่อค่ะ ต้นที่สิบค่ะ ต้นที่สิบต้นสุดท้ายนะคะ ต้นที่สิบต้นสุดท้ายค่ะ ไม้ม่วงนะคะ ไม้ม่วง มีเชื้อแดงนิดๆนะคะนี่เป็นไม้ม่วงนะคะ นี่ค่ะ สีแดงก็แตกอยู่นะ สีแดงแตกอยู่นิดๆอยู่นะคะต้นนี้ ก็ประมาณนี้นะคะต้นที่สิบค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาทต้นที่สิบค่ะ ต้นใหญ่มากแล้วนะคะ ต้นใหญ่แล้วใส่เปลี่ยนเป็นสิบนิ้วได้เลยนะคะสำหรับต้นที่สิบค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะตัวนี้เป็นทับทิมสยามลูกผสมโชคพันแสนนะคะ พันแสนทับทิมสยามค่ะตัวนี้ต้นที่สิบนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ โอเคสิบต้นนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะลงให้อีกสิบต้นนะคะ ลงสองคลิปนะคะ ลงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปวันพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้ใครสนใจก็จัดได้เลยนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะโอ้ยดูความสง่า ความสวยความแบบออร่านะคะ ต้นที่หนึ่ง สองพันสองร้อย บาท ต้นที่สองค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เป็นลูกไม้แดงนะคะ ต้นที่สามค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต้นที่สี่ Compact Form อันนี้ เก้าร้อย บาทนะคะ ต้นที่ห้าค่ะ ต้นที่ห้านะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ต้นที่หก หกร้อยเก้าสิบ ค่ะ ต้นที่เจ็ดนะ ต้นที่เจ็ดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ต้นที่แปดก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ สวยคุ้มนะคะ แล้วก็ต้นที่เก้าต้นที่สิบนะคะ จัดไปค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ดูคลิปพรุ่งนี้กันอีกคลิปหนึ่งนะคะจำนวนสิบต้นค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ กราบลาทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ